เดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้ครับได้ครับ ขอตอก เอาตอกกันอีกแล้วอย่าตอกกันให้ได้เลย คือไม่มีความสงบสุขในเกมนี่เลยคือจะตอกกันอย่างเดียว ความสงบสุขในเกมนี้อยู่ไหน
เดออิง
กดดักได้นะทุกคนกดดักได้นะ ช่วงนี้กดดักได้นะคะ วิพี่เกิดสุสานแหละ
น้องเกิดประตูเก่า
อืม อยากได้คนมาตอกไอ้ปั่นด้วยจังเลยอ๋อ
นากา
พี่เล่น
นี่ไม่ใช่ hunter ครับ
ไปไม่ได้นี่นะ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ hunter ครับ
พี่สอน พี่สอนพี่สอน
ไอ้สอนตรงกลางสอนเดินไปตรงกลางระวังระวังระวังพอบอกหาอยากหาคนตอกปุ๊บก็เจอสอนเลยเมื่อกี้ดีนะมันไปตรงกลาง
พี่สอน
เจอหมอ เอาอีกอีกตัวหนึ่งตัวอะไรมีใครเห็นปะ
อ่า อูฉางพี่
อ๋อโอเคผัวอิงให้มันจัดการเองแล้วกัน มึงจัดการผัวมึงเองนะ
เออเออ
เออ
เออเออ
ผัวเองมาตีฉันแล้วเนี่ย
เนี่ย
ผัวของฉันก็คือผัวของเอง
ช่างตอนโคไฟเขาปิงอ่ะ
ปกติปกติ พี่ครับ พี่ครับ ขอให้พระลงโทษอย่างหนักขอให้รถไฟชน
โอ้ ไม่ทัน
คุณจะมาตอกผมเลยผมไม่สมยอมไม่ได้
บ่ทันเด้อ
ขอบคุณน้องเกชาเบบี้เบบี้ลีวิสสำหรับยี่สิบซุปเปอร์คือตอนนี้ชื่อทุกคนมันกลายเป็นแอดหมดเลยอ่ะ คิวก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอ่ะ
YouTube มันปรับใหม่อะพี่ต้องทำใจ
เออ มันปรับไปปรับมางี้หลายรอบแล้ว ปวดหัวเออปวดหัว ยังอีก ตอนนักตอกระบาดทั่วเซิร์ฟมาตอนเนี้ย
โอ้โน หนูกำลังจะตาย
โอโน
โอ้โน
โอ้โน
โอโนโอโนสอนสอนยาตรงนี้มีสอนเอาสอนแทนไปเลยไอ้สอน
สอนสอนอย่า
สอนอย่าตีสอน
โอ้ my god
อุ๊ยอุ๊ยผัวเมียตีกันเองมึงก็เป็นคนดูที่มองคุณทำไมฮัลโหล ว่าแปลกๆแล้วว่าแปลกๆแล้วคนนู้นตีคนนู้นตีได้หนึ่งทีทำไมไม่ไปเอา คนนู้นคุณตีได้หนึ่งทีทำไมคุณไม่ไปเอาคุณมาเอาผมทำไม
อยากตอก อยากตอก
การที่คุณอยากตอกผมขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆเฮ้ยแปลกๆเฮ้ยกูไม่ได้อยากได้คนตอกด้วยขนาดนั้นใจเย็นนะ
กูโดนหัวไล่เลยอย่าครับเธออย่าเปล่าเปล่าพี่เขา
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรผ่านหัวกูไป มาจากทางไหนอะ
พี่สอนพี่จะเดินกลับมาทำไมฉันอยากไปช่วยนะขอไปอย่าไล่อย่าไล่
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ซื้อของไปวางหน้าเก้าอี้ให้นะเลน
น้องมีแล้วพี่น้องมีแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่เห็นนะเอ้าไม่เห็นจริง
พี่ขอซื้อน้ำยา
เอ้าเห็นบอกว่า
ไอ้อะไรอะไร
เฮ้ยเขาแบบเฮ้ยเฮ้ย
คุณทำอย่างนี้ออกไป
พี่รัน
<laughs>
อ๋อเขาเดินตามหมอเขาเดินตามหมอเขาบอกเขาจะเอาเขาจะเอาหมอออกจากเกมพี่
จริงเหรอ
ใช่ปล่อยไปเดี๋ยวเกิดเรื่องใหญ่
โอ้ใช่ใช่ใช่เห็นงูกับหมอให้ตีหมอก่อน
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขาวดำเอาพี่ปะนี่ ชัดเจนเอากู
ชัดเจน
ชัดเจนหัวใครมารับผิดชอบด้วย
พี่ทำไม ทำไมเครื่องเราเหลือหกเครื่องอะพี่
พี่ก็ไม่รู้
มันไม่มีใครปั่นอ่ะดิ
พี่ปั่นไปแล้วเครื่องนึงนะ
จริงจริงหนูกับพี่คิวปั่นเครื่องนึงอะ ตั้งเครื่องนึงเลยอะ
มีอะไรแปลกว่าตรงนี้มีอะไรแปลกๆ เดี๋ยวนะลักบี้ใครวะเนี่ย ลักบี้ใครยังใช้ได้อยู่หรือไม่ อ่ะ อ่ะตรงนี้ระวังครับผมลากมา แล้วว่าโอ้เดินติดเดินติดระวังเด็กใครว่าใครปล่อยเด็กวะ มันมีแต่เครื่องจะเสร็จแต่ไม่เสร็จแต่เครื่องมันคืออะไรกันนี่มันบ้าอะไรกัน นี่มันนี่มันบ้าอะไรกัน ผมขอปั่นได้ไหมผม
เฮ้ยพี่เลเท่โคตร
เอ้าอันนี้ไอ้คิว
ใครเขาใช้แส้กันอ่ะเขาใช้ปืนเขาบอยเขาใช้ปืนกัน
สวัสดีครับสาวสวยต้องการฮิวหรือไม่สงสัยเขาจะไปหาอะไรดื่มหาอะไร drink เป็นเด็กนั่ง drink ว้ายผัวใคร
หัวพี่ข้าวหนู
ผัวมึงอะไรผัวมึงไม่ใช่ผัวกู
พูดผิดหนูพูดผิดผัวหนูเองพี่ข้าวหนู
ผัวพี่เฉยผัวพี่เฉยเออผัวกูก็ได้ผัวกูเองแหละ
ยา
มีแต่เครื่องจะเสร็จแต่ไม่เสร็จแต่เครื่อง
ยา
ต้องการให้ช่วยอะไรไหมน้องกูถามอย่างนั้นแหละกูไม่ช่วยหรอก ฮิว ไม่เธอฮิวไหมมันจะใช้แล้ว
โอ้เธอละช็อกอ้า
อ่าต้องการให้พี่ช่วยอะไรไหมน้อง
อ้าเดี๋ยวโดนเธอละช็อกเฉยเลยทำไมมันอยู่ดีๆข้ามช้าล่ะ
โอ้แล้วมันมาพี่แป๊บนึงนะ อะไรพี่ ทางลัดอยู่ตรงนี้คือพี่อยากซื้อของให้นะแต่ มันมาพี่อะ เฮ้ยรักบี้เยอะรักบี้เหลือเยอะรักบี้เหลือเยอะ เดี๋ยวนะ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 อะไรระวังอะไรระวังอะไรระวัง เฮ้ยอะไรมันไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะมันเอาหมออะพี่ไม่
รักบี้รักบี้เหลือเยอะรักบี้เหลือเยอะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่ไปเอามาจากไอ้ไอ้ศพแรกอะไอ้นักคมไฟอะ
ศพศพแรก
ศพแรก
ศพแรก
ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามศพ
ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป โอ้ยไอ้สอนมาเอาตัวทองมาเมเดเมเดสอนมาเอาตัวทองมา อะไรอีกวะเนี่ย เสียงหมาที่ไหนร้องวะอย่าให้รู้นะ
อุ้ยโดนด้วยแย่ละใจยังไล่หนูอยู่พี่ตลอดไปอ่ะคนเนี้ย
เขายังไล่มึงอยู่เหรอ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเกาหลังได้เล่นอยู่เกาตูดอยู่เกาตูดอยู่
ไปไหนวะโอ้โหแย่ละ
โอ้หมอเฟสไหนวะน่ะ
หมอเฟสแรกพี่
โอเค
อ้าวนึกว่าจะบล็อกให้พี่สอง
อ๋อเฟสสองเหรอเฟสสองเหรอเฟสสองพี่หมอเฟสสอง
บอกไม่ไม่สองไม่สองไม่สอง
เฮ้ยพี่กดพี่กดเปล่า เฮ้ยจะอ้าว งั้นกูปัดแล้วกัน ไปโดนหมอ
พี่พี่อุชางอุชางซื้อของอยู่ตรงศาลพี่
โดนนะโดนแถมผมโดนแถมผมเป็นตัวแถมว่ะ มันทำไมมันไม่เสร็จสักทีวะมันมันวิ่งมั่วกันเรื่อยๆแต่เกมนี้เนี่ย
มีคนปั่นอยู่คนสองคนพี่สองคนสองคน
พี่เห็นพี่เห็นคนปั่นเดี๋ยวพี่พี่ด็อกบี้มันมึงพี่โดบ
อุอุชางไปอุชางไปอุชางลงอุชางลง
อ้า
เออขอให้เขารู้บ้างเถอะเกมนี้ไม่รู้เป็นหนูยักษ์น้อง
อ้า
ธรรมชาติของแปดปีสอง
โอ้ยเราพี่สอง
อ้าช่วยหมอไม่ได้แล้วขอโทษไม่นะหมอ
โอ้ยพี่สอน พี่สอนลูกละพี่มาให้
ไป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 เครื่องนี้จะเสร็จเครื่องนี้จะเสร็จเครื่องนี้จะเสร็จ
พี่สอนเอาลูกละพี่มาให้
พี่ขอเครื่องนี้ก่อนพี่ขอเครื่องนี้ก่อน
อย่าให้ฉันหลุดไปได้แล้วฉันจะต่อ
ใหม่ใกล้ฉัน
คืน พี่จะไปไหน
ทำอะไรอะอิง
แม่งมาร์กไปทั่วเลยตอนนี้
หนูยืนต่อกับพี่สอน
ยืนต่อ
พี่สอนพี่สอนแย่แล้วพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิง
มึงบอกต่อเขาไม่ใช่หรอ
พี่หนูหนูแดนดีพี่สอนมาเจอพี่สอนพี่ช่วยด้วย
เออ พี่อยู่สิบเอ็ดพี่อยู่สิบเอ็ดนากาสิบเอ็ดนากา มาได้มาได้มาได้
ได้
เดี๋ยวผู้ชายปั่นด้วยกัน
อย่านะ
เออเราผู้ชายปั่นด้วยกันพี่ให้เองปั่นคนเดียวแล้วกัน
อย่านะ
โอเคพี่
อย่านะ
อิงอิงเดี๋ยวพี่ซื้อเดี๋ยวพี่สอบเดี๋ยวพี่ซื้อของที่อิงไว้ให้
เอาเอาเอา
ไม่ใช่ลักบี้นะเว้ย
อย่าทำแบบนี้ พี่สอน พี่พี่ดูพี่สอนคนนี้ดิพี่สอนคนนี้เขาไล่เขาเขาแบบว่าซับหนูสุดชีวิตอ่ะ
เอาละนักเขียนนิยายใครช่วยไว้น่ะคนนั้นน่ะ
พี่สอนดีไปพี่สอนอย่าอย่า แล้วพี่ใครอะเก็บแม่ง
วิ่งมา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 
พี่อันนี้ใครอะอันนี้ใครอะ อันนี้ใครอะ
โอ้ยมันขอตัวทองใส่ เอ้า น้ำหอมกูหายไปไหนกูมีเจอโจรขโมยน้ำหอม
แล้วหาพี่อยู่ที่หนู
กูอุตส่าห์มากดปืนช่วย
แล้วหาพี่อยู่
โอ
ไอ้ขโมยมะม่วง้กู
แล้วหาพี่อยู่ที่หนูเองเลยหนูจะต่อแล้ว
ทำไมคุณพี่ถึงเอาผมล่ะครับอ้า
กูมาแล้ว ทำไมใช่
คุณพี่
ใครรักมะม่วงกู
อ้า
ฉันโดนลักมะม่วงมึงไปซื้อของมาคืนกูเลยอิงไอเด็กเหี้ย
ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วพี่ไม่รู้แล้วพี่
ลักบี้มันเหลือแค่แค่เสี้ยวเดียวอะน้องตรงนั้นน่ะมึงไม่ต้องหยิบมาน่ะ
โอ้ยผมโดนตอกผมโดนตอก
พี่สอน เฮ้ยพี่สอนเอาขึ้นชาร์จพี่สอน
ผมโดนตอกก่อนตาย
กูนี่แหละจะโดนตอกไปลายต่อไป
เออ
มึงซื้อของมาคืนกูเลยอิงไอเด็กแวน
พี่สอนพี่สอนอยู่ตัวเองไปก่อนนะพี่สอนจะไปช่วยพี่
นักเขียนเนี่ยคนคนปั่นโดนไล่น้องคนปั่นโดนไล่
มาแล้วแล้วแล้ว
เครื่องโง่เครื่องโง่ มันจะกลับมาเครื่องโง่น้อง มันจะมาที่สิบเอ็ด
มาแล้วพี่ลูกเราพี่ครึ่งหลอด
โอ้โหเหลือครึ่งหลอดมึงเอามาทำหอยอะไรเนี่ย
พี่หนูต้องไปช่วยนักเขียนดิ
เออมึงไปเลย
ขอช่วยหน่อย โอ้ยกูโดนเธอแล้วช็อกไป
มีคนโดนเดอร์เลอร์ช็อก
กูตายจังหวะนี้กูตายกูตายกูตายแน่กูตายแง่แก่ตายแน่ไม่ต้องสืบแม่จ๋า
จะไปเครื่องโง่ก่อน
พี่คิวอย่าไปหยองพี่
เออ กูให้กูหยองเถอะดูเลือดกูสิ ดูเลือดพี่สิน้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตีนี้เขาไม่รักการปั่นกันเหรอครับ ทางลับอยู่ตรงนี้กูบอกแต่กลางเกมแล้วทางลับอ่ะ อิงมีอะไรให้กูอีกไหมมันซื้อของอยู่อะ
ไม่มีเลยพี่สักอย่าง
ไปน้อง จัดไป จัดไปน้อง
จัดไปพี่
จัดไปน้อง
จัดไปพี่
กูไม่เหลืออะไรแล้วน้อง โอ้ยข้างหน้ามีขาวดำวะ สวัสดีเมลี่ ใครซื้อแฉลงอย่าให้กูรู้นะอิงเหรอ
พี่สอนพี่พี่สอน
ไอสอนมันซื้อแฉลงมึงไม่ได้ลงหรอกมันพากูมานั่งตรงมึงพากูมานั่งตรงหลุมไปสอน อ้าวเฮ้ยเหมือนไม่ได้นัดกันมาก่อนเฮ้ยกูหลุดได้แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่หลุดกูไม่หลุดกูเสียใจกูไม่หลุดอะลาก่อน ลาก่อน
กำลังไปเครื่องก็ กำลังไปเครื่องก็
ไปรักมะม่วงกู จริงๆอ่ะคือกูจะสับเอาปืนยิงให้มึงแล้วกูจะสับเป็นน้ำหอมมากดเพราะว่ายังไงซะมันตัวดำ
โอ้
กูจะได้รีบกด แล้วกูก็วนกลับมาเอ้าน้ำหอมกูหายไปไหนน้ำหอมแม่งติดตูดไออิง
อุ้ยเก้าเก้า เก้าเก้า เก้าเก้าพี่สอนวิ่งพี่สอน
แล้วแกไปจุดให้มันมีตาแดงทำไม
พี่อยากช่วยพี่สอนไงพี่
มึงกลับมามึงคิดว่ามึงจะได้ช่วยใช่ไหม
พี่สอนเฮ้ยอย่าทำพี่สอนเลย
หรือ มันมีตัวทอง มันมีตัวทองสองตัวน้องเอาพี่ไม่ได้บอกเหรอ
อะไร ไม่ได้บอกหนูนึกว่า
กูบอกแต่ต้นเกมแล้วอิงมึงอย่ามา มึงมาย้อนดูเลยถามคนดูกูมึงโดนตอกไหมกูขอให้มึงโดนตอก ขอให้มึงโดนตอก กูขอให้มึงโดนตอกจนกระอักเลือดตายปริมบ้า อืม
สุดหล่อแก้มือ
ไหนวะ
คนที่ตอกคนที่ตอกไอ้นั่นไงคนไอ้ไอ้ด่าน
สุดหล่อแก
ไอ้ด่าน
สุดหล่อ สุดหล่อด้วย เด็กส่วน กูเกลียด เกลียดสโลแกนอะ
<laughs>
กูอยากชอบเลย คลิปหนึ่งจบจบไปมากกดช่วยลงคลิปทุกนาทีได้ไหมหวัดดีวาวายนางตอแหล คิดว่ารอบนี้อาเลนจะรอดไหม
พี่เราต้องทำเราต้องทำหน้าที่เพื่อชาติเลยพี่เราช่วยพี่เลนสักที
มึงมึงไม่มีสิทธิ์พูดไอตัวขโมยของกูไม่มีสิทธิ์พูดไอโจร
พี่หนูไม่เคยครับผม
สารชั่วเอ้ยเดี๋ยวนะเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส stream ปะเนี่ย
เราไม่ได้ stream พี่
อ๋อแล้วไปแล้วไปแล้วไปพี่จะได้แบบระวังคำพูดหน่อยนี่นะคะควีนบีทุกคนควีนบีตัวจริงอ้าว
อุ้ยพี่ฮันเตอร์เป็นเชฟป้อม
โอ้
เชฟป้อม
เชฟ
จริงเหรอ
ใช่พี่วายเชฟป้อมอะไรน้อง
โอ้ยนิกกี้มินาด้วยเดี๋ยวเจอกูเขาเจอพี่อ่ะชิบหายละ
เฮ้ย สุดหล่อปั่นด้วยสิ สุดหล่อ
นิกกี้นี่นา
พี่คิดพี่ เจ็ดคนเลยนะพี่
นิกกี้นี่นาต้องหยุด
นี่กินเนี่ย
นี่กี่เลยนะ
อุ้ยพี่ธนาคม
นิกกี้นี่นา
พี่แจ็คเขาวิ่งตอกนอตันเนี่ยไปเลี้ยว
โอ้ยโดนนิกกี้นี่นาต้องหยุด
อย่าทำคุณนอตันนะ
เอาตรงนี้มุมดีกว่าติดมุมด้วยว่ะเอาแล้วอะไรของครูเนี่ยติดมุมแย่ละแย่ละผมจะโดนนิกกี้นี่นาตอก
นี่กินที่ไหน
เฮ้ยโอ้โหบิงพี่บิงเอาผมเลยแล้วทุกคนคิววิ่งไปวิ่งมาคิวเจอทางตันบ้าบอมันจะดูละอ้าว
โอ้โห โดนนั่งก่อน
เอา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 เออเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรน่ะ
ไม่ทัน นี่เห็นคาวบอยกำลังเดินหาฮันเตอร์พี่ ไม่มีอะไรเลย
อะไรต้องไม่เชื่อพี่แน่ว่าก่อนหน้านี้พี่เจออะไรมาน่ะพี่เดินเข้ามุม
โอ้ พี่ต้องไม่เชื่อนะว่าหนูมาอาจจะไม่รอดอีกครั้งหนึ่งพี่
มุมอร่อย <laughs> อีกแล้วเหรอ
โอ้กระตุก
มองไงเป็นเชฟป้อมวะเนี่ยกูอยากรู้อะไรว่ามองไงเป็นเชฟป้อมวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เห็นอะไรพี่เห็นอะไรพี่เห็น
ลืม ลืมเปลี่ยนให้มันเป็นฮุกไม้ไอ้บ้าเอ้ย
ลืมปรับใช่ไหมมันปรับมาใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนเออเออเออ จำได้จำได้
พี่พี่พี่วิ่งวิ่งมาตรงวิ่งมาตรงไอ้นี้ได้ไหมไอ้ตู้โทรศัพท์ข้างๆอ่ะ
แผดเพิ่งปรับมาแผดเพิ่งปรับมา ได้ได้ได้พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
มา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 เดี๋ยวดูซื้อของให้
เดี๋ยว ซื้อซื้อของไปให้พี่บ้างเหอะ
อ่ะเดี๋ยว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 
มึงซื้อของไปให้พี่บ้างเหอะอุ๊ยอุ๊ยไม่ดีเลยว่ะ
อ้าวหนูวางไว้ตรงตู้โทรศัพท์พี่
เขาจะมาเลยว่ะ ล็อกลิงก่อนเลย ไม่ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว รอรอไปช่วยพี่มึงดีกว่าไป
เออโตต้องซื้อของอ่ะหนูมีอยู่หนูมีหกร้อย
ไอตู
ซื้อของ
พี่ก็มีอยู่น้อยนิด ไหนกูซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้
โอ้สุดหล่อ
โอ้ my god
สุดหล่อซื้อกระเป๋าให้ขอบคุณนะ
โดนลากห้องเวย
สุดหล่อ
สุดหล่อโดนห้องวีเหรอ
สุดหล่อโดนห้องวี สุดหล่อนะตั้นโดนห้องวี
วี ไอ พี เลยสำหรับสุดหล่อคนเดียวไม่ต้องแบ่งใคร
พี่ระวังแจ็คเดินมานะพี่
ใช่พี่เห็นแจ็ค แล้ว skin กูเด่นมากเลยตอนนี้เนี่ย ไม่เห็นหรอก
อ๋อเขาเขาซื้อโทรศัพท์อยู่
ซื้อโทรศัพท์เลยเหรอเขามีตังค์เยอะจัง
ใช่เขาสุดตาดเลยอะพี่คนเนี้ย
โคตรจะสุลต่าน แย่แล้ว
ไม่มีไม่มีอะไรให้สุดหล่อเลยอะดิ
มันไปโดนมันไปโดนได้ไงอ่ะ
ไม่มีอะไรให้สุดหล่อเลยอ่ะ
เออเออก็ไม่ใช่เก๋ซะด้วยดิประเด็น
ยังมีอะไรอีก เรามาจากไหนเนี่ย
พี่มากันไว้ก่อนแล้วกันมันมาบอกพี่นะ
มันมาพี่
จะลาจะลาได้ค่ะจะลา
อะไรนะ
จะลาจะลาดิจะลา
อย่าเข้าบ้านเล็กนะอย่าเข้าบ้านเล็กนะ
เอ้า
เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นวะ
จะไป มันจะไปพับไม้ซะหน่อยโอ้
ทะลุมาโดนเลยน่ะ ตรงแพทมีบล็อกสามแพทมีบล็อกสาม
เนี่ย ต้องมีคนไปช่วยสุดหล่อคนนึงนะครับสุดเออเขาช่วยช่วยไม่ได้อะผมช่วยไม่ได้อะ
ช่วยไม่ได้บอกกับตัวเอง
พี่เฟิร์สช่วยด้วยพี่เฟิร์ส
สุดหล่อ สุดหล่อ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเขาขี่รถมาทางนี้
เออ รอดแล้ว
พี่เฟิร์สอะไรพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สอย่ายืนเองสิพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส
อะไรวะน่ะ
ไอ้ไฟกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ กูขี่กูมองหลังกูไม่ได้มองหน้าเลยเนาะ
อีกอีกข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ใครใครอ๋ออ๋ออ๋อ
พี่มึงไงถามใคร
โอ้ยเมื่อกี้พี่ดาหยุดทำฉันโอ้โอ้
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มึงอย่าลากมาตรงนี้นะเฟิร์ส
ฟังก่อน
พี่เฟิร์สโดนไล่สับ
พี่ฟังก่อน
ตรงนี้เขานัวกันอยู่นะเฟิร์ส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฟิร์สดูมีเสียงเสียงเฟิร์สดูมีความสุขเราไม่ไปยุ่งกับเขาดีกว่า
จริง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 
จริงจริง
ป้อมเป็นไงล่ะสีป้อม
เจ็บปอเจ็บ
มึงยังไม่หยุดเชฟป้อมเนี่ยเขาตบมึงเหรอ
เชฟป้อมปิ้งไก่ย่างเหรอ
<laughs> โดนเชฟป้อมกับปิ้งไก่
ว้าย
ได้เนี่ย
แต่นะถ้าสมมติว่าพี่พี่ฮิวแตกขอขออภัยพี่ปรับเสียง โอเคเรียบร้อยอ่ะฮิวพี่ด้วยขอบคุณ เอ่อโอ้เฟิร์สสี่สิบวิเลยอ่ะ
เอานั่งนานมาดิ
โอ้โหแม่ภาษาวิ่งมาตรงนี้แม่ภาษาวิ่งมาตรงนี้พี่
เขามองไม่เห็นเขาดูหลังเขาไม่ได้ดูหน้า
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไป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 อ๋ออ๋อ
เองไม่หิวเหรอเองเองไม่หิวเหรอ
ลืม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 
โห
ลืม
มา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 
โดนเชฟป้อมป้อนไก่ย่างไปจนลืม
ใครก็ได้ไปช่วยเฟิร์สหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวงแตกวงแตก
เฮ้ย เฮ้ยเออ
ก็อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านปะวะ
จังหวะนี้
ตามจริงไม่ได้โดนได้ยังไงวะ
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สคนนึงไอ้เฟิร์สคนนึง
ไม่ได้โดนได้ยังไง
ขอไอ้เฟิร์สคนนึงขอไอ้เฟิร์สคนนึง
เร็ว
ไม่ได้โดนได้ยังไงวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีเฮ้ยเขามาไล่กูน้อง
สุดหล่อตัวผอมเพรียวอ่ะ
นั่นใครน่ะแพทริเซีย
กอบเพียวกอบเพียวเพียวป้าเต้โอ้
โอ้ยขอบคุณนะแพทริเซียขอบคุณนะขอโทษเด้อ
ใจครับพี่
ปฏิเสียเป็นสองพี่ต้องมีคนช่วย
เอาขอโทษเพื่อนขอโทษ
ปฏิเสียเป็นสอง
เราจะมีเขามาช่วยพี่ต้องช่วยเขากลับปะ ช่วยมาช่วยกลับ
พี่กำลังจะขีดแล้วลาก่อนน้องๆ
พี่พี่คิวอยู่ไหน
อยู่หน้าอยู่หน้าโรงงาน
อยู่ได้โรงงานโอเค อยู่โอ้หนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูกำลังวิ่งไป
อยู่หน้าโรงงาน ไม่ทันแล้วโอ้โหล้มแล้วน้องโอ้โหสุดยอดที่สุดของกูแล้วน้อง เครื่องปั่นค้างไว้เพียบเลยอะ ค้างแบบเพียบควีนบีไม่ไหวแล้ว
ไม่ดีไม่ไหวเสียเหรอเขาไม่ลง
อะไรเป็นคนออกกฎคะ
เขาไม่ลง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 อ๋อไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเข้ามา
ลุมเหี้ยอะไรหน้ากูอีก
โดนด้วย
เออโดนด้วย โดนด้วยระวังนะระวังนะ น้อง ลาก่อนไปน้องใช้ชีวิตไปน้องใช้ชีวิตน้อง
Let's fucking go
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนกลับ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 ไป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 ปล่อยกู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  กูจะไม่อยู่กับสุดหล่อปล่อยกู
โอ้
ไปเลย
กูจะไม่อยู่กับสุดหล่อ
โอ้ โดนโดนเชฟป้อมตีโอ้ย
โดนกันหมดโดนกันหมด เดี๋ยวป้อมบอกอาจจะยังนะอาจจะยังต้องต้องเติมน้ำปลาอีกนิดนึงรสชาติอาจจะยังไม่ถึง
อาจจะยังนะไก่ย่างฉันอาจจะยังนะ
อืมหลุมอยู่พระจันทร์นะครับหลุมพระจันทร์หลุมพระจันทร์
พี่ได้เป็นอะไรอ่ะ
เฟสเฟสสองมั้งถ้าจำไม่ผิด
แสดงว่าต้องไปช่วยกำลังไป
เก็บป้อมบอกเติมน้ำปลาหยอดน้ำปลานะครับคุณ หยอดน้ำปลา คุณอัศวินอืมหยอดน้ำปลานิดนึง
อ้าวพี่เฟิร์สไปช่วยสิจะไปปั่นไฟ
เออมึงก็ไปปั่นสิไม่มีใครปั่นตอนนี้
ฉันจะตาย
โอ้มันมากับปืนนะไอ้เฟิร์ส้
ตายแล วเออ
จัดการมันเฟิร์ส มัน ทำซะ
ดูอีก
Do it
ใจ
do it
ใจ
เชฟป้อมมา
เชฟป้อม
ไปยิงหัวเชฟป้อมหรือไม่
เชฟป้อมโมโห
โอ้ย
เชฟป้อมโมโหแล้วไปยิงหัวเชฟป้อม
เชฟปอมโมโหแล้ว
ไม่ฟังจริงไม่ฟังจริง
เอ้ยโอ้โหแม่งผัวเมียคู่นี้มันของมาจากวะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวไปก่อนเลย
โอ้ย
โอ้
โดนเชฟป้อมเดินมาทางนี้เลยเอาเชฟป้อมไล่คนอยู่
ย
เชฟปอมโอ้
โอ้ย ไม่ไหวหรอก
ย
แล้ว
มันจะคิดกันหมดแล้วมันจะคิดกันหมดแล้ว
สุดหล่อยังไม่ได้ตอกเลยแม่ตาหน้าเออสุดหล่อยังไม่ได้เจอกับสุดหล่อเลย มาเจอกันอีกทีก็แบบช่วยไม่ทันเสียแล้ว
โอ้ยตรงนี้ก็สองสามคนเลยแล้ว
เฮ้ยแฉลงอยู่กับหลุมแล้วหลุมก็อยู่กับแฉลง เดี๋ยว อัศวินก่อนหน้านี้มึงมึงจุกหน้าหลุมไม่ใช่เหรออัศวินหลุมอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ mayday mayday คนซื้อแฉลงไม่รู้หลุมแล้วมันกำลังเดินออกจากหลุมอยู่ตอนนี้ mayday mayday ตอนนี้แฉลงกำลังอยู่ไกลหลุมไปเรื่อยๆ mayday mayday หลุมอยู่พระจันทร์แต่ตอนนี้แฉลงไม่ได้อยู่พระจันทร์แล้ว อัศวินมึงเพิ่งจูข้างๆหลุมไม่ใช่เหรอกูดูจอมึงอะตอนมึงจูกันเหรอ mayday mayday สิ้นแล้วสิ้นแล้วเมืองทิพย์ mayday mayday
คนเรา คนเราอาจจะลืมกันได้
เออ โดนเชฟป้อมตีเยอะเกินลืม เดินเป็นโรคติดต่อ
แล้วลาเตอร์เขาไม่อยู่สองคนนี่คือเขาเป็นเป็นโลหลุม
สู้ๆนะทุกคน เออเขาอาจจะไปรอหลุมก็ได้นะเฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่พี่เช็คหน้าจอของของอัศวินอะไอที่หลุมไม่มีเสียงหัวใจเลยนะ
อิงมันมาอิง
เจ๊ป้อม
เขาวิ่งกับรถหลงดินอัศวินหลงหลุมมาเนี่ย
นิกกี้มินาจมา
อิงเขาเห็นมึง
เอ้า เจ๊ป้อมไปเถอะเจ๊ป้อม
มึงวิ่งกลับไปหาเชฟป้อมทำไมวะ
เจ๊ป้อม เจ๊ป้อมหนี กูเห็นเจ๊ป้อมหนี
แบกหลีหนีเชฟป้อมแล้วตอนนี้ ว่าว่าแจ็คเฝ้าหน้าหลุมแล้วตอนนี้แจ็คเฝ้าหน้าหลุมแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยติดบูมา
เจ๊ป้อมไม่รู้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 ก็เหี้ยแล้ว
ไม่รู้ก็เหี้ยแล้วน้อง เชฟมาแล้วเชฟป้าเชฟป้าคุณชอบไหมจ้าไหมจ้าผู้ชาย นั่งนั่ง
เออเชฟไล่โดนเชฟไล่ครับ ผมโดนเชฟไล่ วิวิเป็นไปได้ยังไงอะไม้ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้
โอ้ยตรงนี้ไม้ตรงนี้ไม้เยอะตรงนี้ไม้เยอะน้อง
โอ้โหไม้ตรงนี้ยังไม่ได้ใช้เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง มาหมดแบบกูไม่ให้มา
เออ แล้วแล้วอัศวินไม่เอาแฉลงแล้วตอนเนี้ย เขาน่าจะรู้ว่าแบบแจ็คไปเฝ้าหรือเปล่าเพราะตอนนี้มีคนมีเชฟป้อมล่าอยู่คนเดียว
ช่วยด้วยครับเชฟป้อมเชฟป้อมไล่ผมอยู่
ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกเขากำลังช่วยตัวเองกันอยู่ที่เหลือเนี่ย <laughs> เฮ้ยหรือว่าหรือว่า
เขารู้แล้วเขารู้แล้วหรือเปล่า
ไม่เขาเลี้ยวซ้าย
เอ้า ตรงหลุมก็ไม่มีเสียงหัวใจนี่ว่าเอามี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 อ๋อแจ็คเฝ้าแจ็คเฝ้าแจ็คเฝ้า อ๋อแจ็คเฝ้าหรือว่าหรือว่าอัศวินอาจจะรู้ว่าอัศวินไม่รู้อัศวินเดินไปเฝ้าหลุม
อุ้ยอันนี้โดนไล่แล้วน้องจะถูกโดนไล่แล้วอาจจะไปแล้วอาจจะวิน
หลุมอยู่ตรงนี้ หลุมมันอยู่ตรงนี้
อาจจะไม่ไปแล้ว อุ้ยเขาไล่เขาไล่เราจะถูกต้องมาช่วยเราจะถูกต้องมาช่วยนะจะได้จะได้จะได้นี่
แย่ละ แย่ละกว่าจะรู้ตัวก็สาย นอกนั้นโดนเชฟป้อมตะล่อมไปแดกแล้ว
โดนไก่อะปิ้งไก่ไปหมดแล้วไอ้ ไอ้บ้า
มาช่วยมาช่วยจะได้จะได้มีเป้าหมายเพิ่มจะได้มีเป้าหมายเพิ่มใครเป็นคนที่
ครัวก็น่าจะตายห่ากันอยู่ดีนะ เอ้ย เอ้ย
อุ้ยสวยโคตรไปไปดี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 ไป
เขาบอกได้ทีนึงไงเออ
ไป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 
แต่ตอนนี้เขาจะตายแทนมึงแล้วอิง
โอ้โห เย่ละ
นี่ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งแต่ได้ทีสุดท้ายแล้วอันนี้ทีสุดท้ายแล้ว อือทีสุดท้ายที่สุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดไข่น้องไปทีเดียว
อาจจะเป็นโดนดังไปแล้วพี่แย่แล้ว
มันมันวางแฉลงเอาไว้น้องแต่มึงไม่ได้ลงหรอก เพราะมันโดนหน้าหน้าหลุมเลย
ปีเปอร์หน้าหลุมเลยอะ
ใช่
แจ็คเดินออกมาเหรอ
อะไรนะ แจ็คเรืออะไรนะ
แจ็คแจ็คแจ็คเดียว
แจ็คแจ็คแจ็คเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเกือบสระเอแล้วเมื่อกี้เกือบสระเอแล้ว
อุ้ย ดูดูดูเขายืนอยู่กลางแบบนี้
ดื่มเพื่อสุขภาพ
ใครเป็นไรอะ
นั่น นั่นมึงมึงเห็นไหมมึงเห็นลูกพี่มึงข้างหน้านะไหม
เห็นไหมเห็น
เชฟแจ็คต้องโดนเชฟแจ็คนะผัวเจผัวเชฟป้อมนะ
โอ้ยขอขอช่วยก่อนขอช่วยเอาคะแนนก่อนขอช่วยเอาคะแนนก่อน
I feel good
เชฟครับ
คือถ้า ถ้ามันเปิดตั้งแต่แรกก็อาจจะได้ออกอยู่
เออ
แต่เขาไม่รู้ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่เขาจุกเขาจุกหน้าหลุมไปหนึ่งทีแต่ว่าเขาอาจจะมองฮันเตอร์อยู่ก็ได้เขาไม่รู้เพราะฉะนั้นเขาไม่ผิด ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด แต่ผู้ที่เห็นนั้น